กีฬาแห่งชาติของเซี่ยงไฮ้เกมนะครับ ซึ่งน้องจะมาแข่ง multi-rotor ในกลุ่มของเครื่องบินทางอากาศ ถ้าเป็นงานที่ขึ้นกับการกีฬาแบบนี้ถือว่าเป็นแมตช์ใหญ่ที่เกิดขึ้นครั้งแรกที่มี multi-rotor เข้ามา ต้องอยู่เลยครับ เหมือนเป็นผู้ดูแล อุปกรณ์ทั้งหมด 100% เพราะคนอื่นผมจะไม่ให้จับไม่ให้ดูว่าของพวกนี้มันคือเราต้องรู้จัก มันนะฮะว่าอันนี้มันอะไรมันถูกได้ไหมอะไรเงี้ยมันจะเสียหรือเปล่า แต่ ก็ก่อนจะบินจริงยังไงแล้วก็ต้องเทสอยู่ดี
มองไม่เห็นเลยอะ
เดี๋ยวกรรมการแก้ให้
เสาอะไรเห็นแต่ขาวแดง
ในบ้านเราโดรนเรซซิ่งน้องบินมา3 ปีแล้ว ซึ่ง ก็เหมือนคนรู้สักผมเอาแค่30ก็พอครับที่รู้นอกนั้นยังไม่รู้มันคืออะไรจนน้องได้แชมป์ที่จีนมามันก็เหมือนกับว่า ไอ้โดรนนี่มันคือแบบนี้นี่เองทุกคนเริ่มรู้จักขึ้น ผมคิดว่าจะ 100% แล้วมั้งครับบ้านเรา แต่มันยังติดอยู่นิดนึงเรื่องกฎหมายครับทำให้หลายคนไม่กล้าออกมาเล่น กลัวถูกตำรวจจับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เช่นกันเราได้นำเรื่องเสนอผู้ใหญ่ให้เขาแบ่ง โดรนเพื่อการกีฬาโดรนพาณิชย์อะไรก็ได้เพราะเนี่ยใช้การแข่งขันนะว่าเรามีนักกีฬาอะไรเงี้ยมันให้เขาแบ่งเขาก็รับเรื่องไปแล้วครับ ต้องยอมรับอยู่แล้วนะครับว่าบ้านเราเป็นกีฬาใหม่ อาจจะต้องการพัฒนาขึ้นไปต่อไปซึ่งต่างประเทศเขามีงบการจัดงานซึ่งใช้เงินค่อนข้างสูงเขาทำได้ดี เป็นมาตรฐานมากครับ ใช่ครับเรื่องสนามและอุปกรณ์การที่จะใช้ในการแข่งขัน ของบ้านเราก็เดี๋ยวเข้าใจว่าอีกไม่นานต้องไปอย่างนั้นแล้วครับ เพราะเราได้พูดคุยกับทางสมาคมไว้บ้างแล้ว เราจะต้องมีสนามโดรนปาร์คสนามการแข่งขันทุกๆเดือน ให้เด็กไทยบ้านเราได้หันมาเล่นกีฬานี้ จะได้มีกิจกรรม ตีโค้งเร่งความเร็วได้เลยไม่ต้องหักเป็นฉากแบบนี้ เพราะมันไม่มีตะข่าย มันทานมืดไปเหรอ
หนูมาหนึ่งแมตช์ในไทยเราอย่างเงี้ยในความรู้สึกหนูหนูว่ามันต่างจากที่เราไปแข่งต่างประเทศยังไงคะ
ต่างประเทศคนจะเยอะกว่าในไทย
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยเราเป็นตัวแทนนักกีฬามาแข่งในนามกีฬาแห่งชาติเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างลูก
ดีใจค่ะ
อืมดูจากสนามแล้วเป็นยังไงบ้างคะลูก
ดูเหมือนจะสนุกค่ะ มันไกลค่ะ
อืม
มันทำให้มีความเร็วได้
ค่ะ อย่างมาแมตช์อย่างเงี้ยเนาะกังวลหรือกดดันอะไรไหม
เกรงใจค่ะ เพราะว่ามีคนอื่นมาด้วยแล้วก็หนูเป็นแชมป์โลกเลย
อืม น้องมีเครียดมีประหม่ามีกังวลอะไรไหมคะในแต่ละเวทีที่มา
มีครับเป็นเรื่องปกติ
แล้วมีเทคนิคยังไงอะลูกในการทำสมาธิขนาดผู้ใหญ่ยังประหม่าเลยแล้วหนูแบบมีเทคนิคยังไงให้เรา ต้องนิ่งนะต้องอะไร
นั่งอยู่เฉยๆค่ะ
น้องมิวตอนอยู่ที่บ้านเคยดูตลกบ้างไหม ดูตลกแล้วฮาไหม ไม่ฮาเลยเหรอ ก็ยังเฉยๆมุกไหนที่ชอบมากที่สุดตอนดูตลก ไม่มีเลยเหรอครับ
น้องมิวแชมป์โลก
น้องมิวนะครับอ๋อ ผม
ในกรณีนักแข่งเป็นเยาวชนเขาอนุญาตให้ผู้ใหญ่ซึ่งเป็นโค้ชหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ไปยืนเคียงข้างข้างเขาอนุญาตนะครับเราก็ต้องคอยบอกว่า คู่แข่งเราเข้ามาใกล้แล้วนะเร่งหน่อยอะไรเงี้ย
ความยากของกีฬานี้มันอยู่ตรงไหนคะคุณพ่อ
อยู่ที่ความเร็วครับทุกคนจะต้องเร็วอย่างที่เห็นวันนี้ถ้าไปต่างประเทศต้องเร็วกว่านี้ครับมันจะกดดันด้วยตัวเองถ้าเราทำเร็วไม่ได้เราก็ ทำอันดับไม่ดี
3 รอบไปแล้วนะครับ ยังนับเที่ยวหายใจได้อยู่เลยครับ หายใจไปกี่ครั้งเองผมกั้นหายใจนะครับดูเมื่อกี้นี้
ความประทับใจของพ่อลูกคู่นี้ ผมต้องยอมรับถึงความขยัน อดทน ซึ่งผมเห็นมาก็ ซ้อมทุกวัน ออกทุกวันมีงานแข่งไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่ายอมรับตรงนี้
โอ้สุดยอดครับก็ไม่ผิดหวังเด็กเขาก็มีประสบการณ์นะครับก็อาจจะได้เปรียบกว่าเด็กคนอื่นๆนะครับนี่คือแล้วและอีกอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นพรสวรรค์ของเด็กด้วยนะครับที่เด็กมีความสามารถที่บังคับเครื่องบินได้ดี
น้องมิวเป็นไงบ้างลูกการแข่งวันนี้ คิด
ดีใจ
วันนี้เราคิดว่าโดยรวมเราทำเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
ดีไหมพอใจไหม
ค่ะ
ค่ะและอย่างวันนี้ค่ะ มีสื่อต่างๆหลายสำนักเลยมารุมสัมภาษณ์หนูให้ความสนใจหนูอะไรเงี้ยหนูรู้สึกยังไงบ้างลูก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ตอนนั้นเป็นยังไง
ยังไม่มีคนรู้จักมันรู้สึก บินดีกว่า
บินดีกว่าเหรออ๋อพอมีคนรู้จักแล้วเป็นไงลูก
มันบินกดดัน
อ๋อกดดันไงเหมือนมีคนจับจ้องอย่างเงี้ยเหรอลูกแล้วเครียดไหมคะ
นิดหน่อย
ถือว่าทำได้ดีครับที่เขาตั้งใจไว้ น้องได้เหรียญทองครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่น้องทำครับมันจะเริ่มมีคนเห็น นะครับผมทำกันมา3 ปีเนี่ยไม่มีคนเห็นเลย แล้ววันนี้ที่ผมเห็นสื่อเยอะๆเนี่ย ผมดีใจครับที่เราทำได้ที่เราต่อสู้กันมา3 ปีเนี้ย มันเป็นผล โดยผมตั้งใจอยากให้คนเห็นด้วยครับ ว่าสิ่งเหล่านี้ทุกคนทำได้ เพียงแต่พ่อแม่ก็ให้ความสนใจกับลูก ลูกอยากทำอะไร ทุ่มเทกับเขาเป็นความรู้สึกว่าเนี่ยมันเหมือนตัวอย่าง ให้กับเด็กหลายคนสามารถเอานำไปใช้และนำไปเล่นได้ แม้กระทั่งกีฬาอื่นก็ได้ คือต่อสู้อดทน แล้วมันจะสำเร็จครับ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับว่าจากกิจกรรมที่เริ่มต้น จากการที่พ่อกับลูกได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ถูกพัฒนาต่อยอดจนกระทั่งสามารถไปไกลถึงแชมป์โลกได้ นี่ก็เป็นเพราะว่านอกจากจะมองเห็นโอกาสในสิ่งที่ทำแล้วยังรู้ว่ามีเป้าหมายที่จะทำไปเพื่ออะไรด้วยนะครับและนี่เองครับที่ทำให้น้องมิลและพ่อมีเข็มทิศในการพัฒนาตัวเองไปสู่หมุดหมายที่ตั้งใจได้สำเร็จนะครับ ซึ่งสิ่งที่ทั้งคู่ได้ทำนั้นได้พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วความมหัศจรรย์และความเก่งของมนุษย์เรานั้นสามารถสร้างได้ครับไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากการเรียนรู้การฝึกฝนการมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังและทำอย่างสม่ำเสมอนะครับก็เหมือนเช่นที่พ่อลูกคู่นี้ได้แสดงให้เราได้เห็นนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube ทีวีบูรพา Official นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบูรพาครับ